ฮะ
ไอรอนใจ
พี่น้อง
โอ้
เดี๋ยว
เจ้าภาพปะทะศิลปินรับเชิญนะครับ
แผนกเสิร์ฟก็ได้เนาะ
วันนี้งาน private นะครับ เลิกทุ่มหนึ่งได้อาจารย์เด้อ ต่อ
บอ
ทุ่มหนึ่ง
เอาจังสิ
ฮะ
เจ้าภาพนอกก็คือเก็บหันเลยเด้
โอเค ตอนนี้ฉันยังไม่น็อกฉันอยู่ได้อีกประมาณ5 โมงแรงรอลุ้นเลขก่อน เลขออกปุ๊บถ้าถูกก็จ้างต่ออาจารย์ซ่อนแจ้งแต่ถ้าไม่ถูกก็น็อกไปเลย
เอา ตัวไหนบอกเพื่อนเนี่ย
09
09ขั้นออก09นี่คือ
ต่อจ้างต่อจ้างต่อ
จ้างต่อ
แมน ขั้นออก08ก็เก็บของหันไปเลย อะไรอ่ะ แม่
เดี๋ยวคำดิ่ง
นาแหลม
อะ
พร้อมกัน1 2 3สู้กันสิโพสิโพเนาะ ก็บ่ให้โอกาสฉันหายใจเนี่ยเนาะ
เออ
ฮะ
บ
มันก็แค่น้ำชา
ออยากตีเขาดอก
เออทำไม
อยากอยู่ แนวมา
ผู้อยากก็อยากอยู่
เออ
แต่พวกนี้มันสิตายแล้วดิ
งานเราเต็มที่
เออ ขออนุญาตอีแม่เด้อขออนุญาตแม่แม่บ้านฮักวัดศิวดลด้วยนะครับ
ครับ เอาแม่
เออน้ำชาอชนวันทูที่ริง
เนี่ย จะแยกเขียวและต่อเจ้าภาพก็ยุ่นี่ดอก
พี่น้องบอดราม่านะครับมีบุญมีงานกับ การกินการเล่นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ลูกมาเท่า
เขาข่อยบ่ไหวแล้วดิ
เอาจากเพลงแน่เป็นเกียรติให้เพื่อน เพลงครู
ไม่อยากเอา
เอาเพลงไหนก็ได้
อะไรแต่เจ้าเอามาโหลด
เอาเดี๋ยวแต่เจ้าสั่น
โอ้ยสั่นเร็วๆ
เอาเพลงซาเพลงเร็วพี่น้อง
พี่น้องเอาเพลงอย่างครับ
ฮะ
เพลง
ลงห้างเลยตี
ฮะ เพลงอย่างเพลงอย่าง
เอาเพลงซาเพิ่นมา
เพลงสาเพลงอย่างมาเถา
ฮะ
ฮะ
สาวแหล่
เดี๋ยว
อันนี้ขอเพลงคือดานี่
โอ้ย ก็ยังว่าหลอกว่าใดหลอกว่าใด เอาเรียกกันเลยว่า
สาวแหล่
โอ้ยอาจารย์ขออนุญาตเปิดเนี่ยก่อน
เพิ่นบังคับมาแล้ว
เรียกกับเมีย
จังสี่แหละเนาะหมอลำเก่าเนาะหมู่จากเพลงใหม่เพลงผิดเนาะโอ้ย เอามาทำการบ้านการหยัง เด็กน้อยป.2เวียนข่อยเขาก็ร้องได้แต่โคบโคบอยู่ เอามาน้องมาเอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
โยโย
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
โย
ไล่ไปจนถึงบางกอก
เอ๊ะ
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกแต่มาใส่บางกอกพี่ไปคนเดียว
เด้อนางเด้อละเด้อนางเด้อ
จ้าจ้า ได้ไปเนี่ย
เดี๋ยวหากันข้างหนึ่งมันเขายังกว่าเท่า
ฮะ
กูเกินบ่
สาวเหล่บ้านนะ
โอ้ย มันสูญจากของแต่นอ
ปฏิเถาคักเถาเนี่ยพูดเว้ย แป๊บหนึ่งนะอาจารย์เด้อ เป็นทั้งสี่ละล่ำกับขี่เราเป็นทั้งสี่ละ ต้องเข้าใจ
เดี๋ยว ลูกน้อง นักดนตรีก็อยากกินเหมือนกัน
ซอยซอยพี่น้องฟักซอย นกแต่เป็นความสังกะสี
เออ
ขั้นนาห้านว่าขี่ที่
เออ
เอาหล่อมาม่อมน้ำดนตรีขอจะบาทกัน
1 2 3 4 5ลูกน้อง เงินในกระเป๋าพันมาคนละ200หาคนเนี่ย
มา
คนเนี่ยเร็วๆด่วนๆจากฮอตตี 2กันเลยตัวมันนี่
อันทำบุญบ้านนี่บางนาดิพี่น้อง
เออ
สรุปแล้วคืออยากกินเหล้า จัดงานกินเหล้าซื้อๆความหมายนั่นน่ะ
แหลม มาสูด
เอา
เอาทีละคนก่อนตังในกระเป๋าเอามาเลยคนละ200 ด่วนด่วนด่วน
เนี่ย จบมาจบมา
อาจารย์อย่าเพิ่งเล่นมานี่ก่อนทีละคนทีละคนทีละคน
คน
คนอะไรทีละคนทีละคน
ไป
<laughs>
เอ๊ะมึง
เอา
หน้าแห้งแล้แล้วแดดแห้งแล้ครับบัดนี้
เอา
ยกยก
เอา
จบนี่เปิดคาราโอเกะเหรียญเลยฮะบัดนี้
ไม่อยากดอก มันนี่งานไพ่เบียด
งานไปเบียด
ผู้ใดก่อน ลูกสาว6 คนเอามาอีก100 200พระท่านได้กินน้ำมูฮะ
ไปเรียกเที่ยวกันไป โอ้ยเฮ็ดดีเลย
ฮะ อย่าเงือเพื่อแม่บอกโอเคเดี๋ยว แม่แต่ว่าลูกเมาเลยเด้ มันสิบ่มีน้ำตาซะบ่ เฮ็ดดี ขอบคุณทีมงานซีดีซีดู ซีดู ซีดูโอ้ยแต่ว่าทีมงานอย่างซีดูพะนะ ทีมงานซีดูโดยต้าสาวนะครับ น้องเอียงก็อยู่น้องนึงนะ
ไปนั่งก่อน
น้องตั้มน้องตั้ม
เอาน้องแหล่เขาได้ไป
เอาอย่างเงี้ยพ่อแม่ให้อีแม่ก่อน
โอ้ยอันเงือพ่อแม่
แม่ข่อยขอมา
มันผลงานเพลงช้าๆเอา
ขั้นขาหักน้ำตาข่อยออกจะลองแท่นข่อยเนื้อ
เจ้ากระได
เพลงนี้มอบพิเศษสำหรับคุณแม่ราตรีนะครับแม่ข่อยเอง
หยาดเหงื่อเพื่อแม่
มอบกับแม่บ้านฮักวัดศิวดลกันแล้วกันครับ
อาจารย์ทำคีย์บอร์ดมาเลย
ไอ้ข้ามาโหลดอาจารย์ยุ่มยุ่มมาโหลด
เอาโฟกโฟกแบบโฟกซองโฟกซอง
เด็กบ่ได้ก็ได้แต่อย่างเดียว สูงไปบ่เท่า มันสิสูงโพดได้นั่น
หนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะครับจากพี่วัดศิวดลนะครับมอบให้
ลองน้ำกัน
คุณแม่คุณพ่อ
คุณแม่นะครับโดยเฉพาะนะครับ
นะครับ
ขอบคุณแม่แม่ FC บ้านฮักวัดสิบดลนำเด้อขอบคุณที่มนอัวนะครับที่สำคัญขอบคุณอีพอเอ็นน้ำขอบคุณอีเมียไหวน้ำเด้อ เมาเลยละแต่ว่ากัน มัวน้ำกันขอบคุณ บ้านกระย่อม
ครับ หลายหมองหลายบอนมือนี้มาตุ่มมาโฮมด้วยความมาความแพงดิ
หลายหมองหลายบอล สอย
ผลงานเพลงที่มีความหมาย
โลกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญสิ้นสวยสักเผินเสื้อตัวงามบอกเคยได้ เห็นเลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมา พอ อยู่ก็ท้อ มอสานก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ ได้เงินบาทได้ อย่ารอให้
ให้ซะเนาะ
ลองซอยแน่พอ
ให้แล้วให้แล้ว
อาหารอร่อย แต่เรายังลองได้ดิ พ่อเราลองได้
เก็บเงินไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนมา
อันนี้พ่อของพี่วัดศิวดลนะครับ
เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดมันท้อ เพื่อนั้น นา
โอ้ยหายแล้วอ้ายคอย
โอ้ยอย่าให้ร้องฝักน้ำตาไหล คงสบาย ไอ้ มาพอลองเลยนะ
ลูกทำงา
งานหนัก
นหนักเพราะอยากเห็นแม่
เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
พั กผ่อน สิ่งใด
สิ่งใดมันท้อ ขอจง
เสียบ้างเถิดนา
แม่
ลูกเสียเหงื่อไป
เสียเหงื่อไป บ่
เสียดาย
เสียดายดอกนะแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกถึงมา ได้เห็น แม่ มี สุขใจ ม่วนบ่พี่น้อง เอาสิจ้ะอาจารย์นักดนตรีขออีกเพลงเดียว ผิดหวังซ้ำเต่าเล่นได้บ่ ไก่สอนเรื่องสี เพลงละพันถ้าเล่นได้ ไก่สอนเรื่องสีไหนผิดหวังซ้ำเต่าย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาโดนเลยเขา อยากจีบจากเว้า หาวน้ำสาวสำนาน ผิดหวังซ้ำเท่าโอ้เจ็บคอ เอ๊ เล่นได้บ่เนี่ย
เอาเงินคลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ได้ไหมเล่นได้ไหม